สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ผมนั่งอยู่กับนักเรียนช่างบัณฑิตศรีสะเกษนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผม จะมอบนะครับผ้าคลุมซอยนะครับ Dorco นะครับ ได้รับ การสปอนเซอร์สนับสนุนจากบริษัททวินเวิร์นเทรดดิ้งจำกัดนะครับ เป็นผ้าคลุมซอยนะครับของ Dorco ที่ ผลิตจากเวียดนามนะ Make in เวียดนามนะครับ ใบมีดโกน Dorco นะครับ ช่างได้รับการสนับสนุนนะเดือนละ1ชุดนะครับ ถ้ามีการกิจกรรมที่มีประโยชน์กับ ประชาชนนะครับช่างใหญ่อาจจะขอสปอนเซอร์ไปมากกว่า1ชุดนะแต่ละเดือนครับ ทางสปอนเซอร์ก็สนับสนุนกิจกรรมของช่างใหญ่นะว่าจะเป็นการไป ตัดผมตามชุมชนหมู่บ้านโรงเรียนวัด หรือ อู่รถเมล์กสมกทั้ง9เขตนะครับทั่วกรุงเทพมหานครนะ ช่างใหญ่ก็ จะมอบนะครับให้กับ ช่าง
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์นะครับ
ครับสวัสดี
ช่างใหญ่ตั้งชื่อว่าเป็นผ้าทำความดีนะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ คุณต้องทำดีเท่านั้นถึงจะ ได้รับ นะครับก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับผ้าคลุมซอยเนี่ย นะครับ นักเรียนช่างนะครับบางท่านก็ไม่ได้นะก็จะบ่นนะเพราะว่าช่างใหญ่ได้ก็แจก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 นะครับ ให้แค่คนละผืนนะครับไม่ให้เยอะนะให้คนละผืนนะครับดูผ้าคลุมซอยจับดิเป็นไง นะครับมันจะมีรุ่นใหม่รุ่นเก่าค่ากันไปนะครับช่างใหญ่ก็จับแจกให้หมดเลยนะครับ เนี่ยทุกคนที่ได้ไปนะครับ ส่วนมากช่างใหญ่จะให้ ลูกศิษย์แล้วก็จิตอาสา คนที่ไปออกหน่วยตัดผมเท่านั้นนะบางที ผ้ามีน้อย จิตอาสาเยอะอาจจะต้องมีการจับฉลาก จับฉลากก็ไม่ได้ทุกคนอีกก็ต้องรอนะครับรอแต่ว่าช่างใหญ่ก็ทยอยแจกให้ครบกันเลยถ้าได้มาของฟรีนะครับไม่ได้ซื้อได้หานะห้ามเอาไปขายนะครับเขาให้เอาไปทำประโยชน์ ให้กับประชาชนนะครับ แต่ถ้าแบบ จะมอบให้กับคนที่เรารักก็ตามสบายช่างใหญ่ก็ยกให้แล้วนะครับดีใจไหมได้ ดีใจไหมได้ผ้าคลุมซอยเลย
ดีใจมากเลยครับ
ดีใจไหม
ครับดีใจ
นะครับจังหวะดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะนำผ้าคลุมซอยผืนนี้นะครับไปคลุมให้ชาวบ้าน ไปตัดผมให้ที่ ชุมชนหมู่บ้าน พัฒนาหมู่1นะเขตสายไหมกทมนะครับ แล้วก็ไปมีดโกนครับช่างใหญ่ก็ให้ ลูกศิษย์เดี๋ยวจะแจกให้ทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าใครที่ยังไม่ได้ไปมีดโกนมีเหลือไหม มีเหลือไหม
มีที่ได้มาล่าสุดเหลือกล่อง
นั่นแหละเดี๋ยวเอาไปแจกจิตอาสาบางคนก็ยังไม่ได้อย่างเช่นช่างอะไรช่างเจช่าง เย่ช่างอะไรนะ
นั่นไงเตรียมไว้แล้ว
ช่างแนนไม่รู้ได้ยังโอเค ก็ใบมีดโกนนะครับถ้ามือใหม่แนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะ รุ่น Dorco นะครับ Super Shape High Quality นะครับ มือสมัครเล่นนะไม่คมมากนะครับ แต่ถ้ามืออาชีพก็แนะนำให้เป็นรุ่น Platinum นะครับเป็น Dorco Platinum มันจะคมมากมีช่างใหญ่ก็ใช้ Dorco Platinum โกนหนวด พรีเมียม มันจะคมมากต้องระมัดระวังต้องอยู่ภายใต้การดูแลของครูบาอาจารย์นะเนื่องจากมันอันตราย บางทีลูกศิษย์ก็ไป พลาดไปบาดปากเขาก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่างใหญ่จะประเมินแต่ละคนนะว่า มันควรจะใช้ ใบมีดโกนรุ่นไหนดีนะครับต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วถ้าไม่ระมัดระวังก็ล่อนิ้วตัวเองบาดมือเห็นไหม กรรไกรหนีบมือ เลือดสาดเพิ่งจะหายเนี่ย
อ่า
ตัดผมมา30 ปีก็ยังพลาดนิ้วหนีบนิ้วตัวเองเพราะอะไร
ครับ อ่า
ใจไปยุ่งวุ่นวายแต่เรื่อง เป็นเรื่องไปฟังเรื่องหมอดู เก็บค่าดู5,000เนี่ย คุยลูกค้าเรียบร้อย
นอกสมาธิเอา
ใช่ใช่แล้วว่าจิตมันออกนอกกาย
ครับ
มันจะซุกซนไปหาแต่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขานั่นน่ะอยากรู้ไง อยากรู้ว่าเรื่องแปลกอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
ก็ นี่เป็นนักเรียนใหม่นะมาสมัครเรียนวันแรกเดี๋ยวเราจะ ไปออกหน่วยกันด้วยพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ เราจะเรียนกันทั้งหมด30 วันนะใช้เวลาเรียนนะประมาณ น่าจะอาจจะเดือนถึง2 เดือนนะอาจจะบวกลบนะเพราะว่า เด็กแข้งขาดีนะครับรูปถ่ายนี่ ตั้งแต่ยังหนุ่มอยู่นะครับเนี่ย อายุน่าจะประมาณเกือบ50แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ผมดูหน้าแล้วมาถ่ายก่อน50
ลูกเรียนจบ
นั่นแหละยังรออยู่
ไอ้ ครับ
แต่ตอนนี้68มีเมียกี่คน
ก็
ช่างประดิษฐ์มีเมียกี่คน
เมียที่ไอ้ถูกต้อง จดทะเบียนกันก็คนเดียวนี่แหละ
อ้าวแล้วไม่ถูกต้องมีไหม
ก็ไอ้นู้นมันก็ไม่ต้องพูดแล้วแหละต้องเอาแค่จด
เหรอ ไม่ต้องฟื้นฝอยแล้ว
ครับ
มันตอกย้ำเกินไปก็พูดไม่ออก
ครับครับครับ
มันเดี๋ยวมันเป็นหลักฐานมัดตัวเองด้วย
ครับมันก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนะครับ
<laughs> โอเคโอเคมันธรรมดานะ
ครับธรรมดาครับ
คนหล่อคนหล่อ แล้วขออนุญาตถามหน่อยเมื่อก่อนทำงานอะไรมา
ผม ล่าสุดนี่จากที่ว่าผม หยุดจาก โรงจักรแล้ว ก็ลงมาหางานทำก็พอดีมาได้งาน ผลิตอะไหล่รถยนต์ช่วงล่าง ผมก็ ผมจะไปสมัครเป็นยามพอดีก่อนจะถึงที่จะ สมัครเป็นยามมันมีลานหนึ่งขึ้นป้ายว่า รับสมัครคนงานผมเลยว่าเอ๊ะอายุมากป่านนี้ลองสมัครดูสิเขาจะเอาไหม
เขารับไหมเขารับไหม
รับทันทีเลย
รับเหรอ
เขียนแผนที่ให้ไปในซอยนู้นซอยนี้ ผมเข้าไปขึ้นผู้จัดการสัมภาษณ์ ถามอายุอะไร เอออายุก็สูงนะเขาก็รับไว้
แล้วไปทำหน้าที่อะไร
หน้าที่ผมก็มีพื้นฐานมาในการเจาะ ไอ้เหล็กอะเกี่ยวกับเหล็กเพราะก่อนหน้านั้นก็เคยทำพลาสติกมาแล้วก็มาทำกระเป๋าทีนี้มัน เขาเลยถามว่าพาไปดูรายงานหน้างาน ว่าเจาะแท่นแบบนี้ได้ไหมผมบอกว่า
สบาย
เป็นเจาะได้ พอเข้าไปอ้าว ผ่านไป3 เดือนเขาถึงจะ
บรรจุ
บรรจุนะผมก็ทำไปก็เลย เอ๊ะเข้าไปปุ๊บ ได้350ก็ยังดี พอมาลงมาหางานทำก็ได้ก็เลยทำเลย
เขาได้ค่าแรง350 บาท
350 บาท
เมื่อปีไหน
ก็ตอนใน ปฏิวัติน่ะเนี่ย
อ๋อปี 49 หรือว่า
ก่อน ครับ นั่นแหละ ผมมาทำงานได้4 ปีอ่ะ4 ปีก็ เลย มาเช่าอยู่นี่ก็เลยมาไปเรียนไงก็เลยมานี่ไง ก็
อ๋อคือมัน
ออกจากงานในอะไรรถยนต์ช่วงล่างผมก็ออกมา5 เมษาเดือนที่แล้วเพราะว่าเดือนที่แล้วนั้นเรียนมาเดือนหนึ่งก่อนเดือนที่เรียนนะผมออกมาเมษาครึ่งเดือน
ก็คือสรุปว่าเคยทำงาน ผลิตอะไหล่รถยนต์
ครับ
ช่วงล่างมาประมาณ4 ปี
4 ปี
แล้วก็เคยเป็นช่างเย็บจักรใช่ไหม
4 ปีนี่ ผมไม่ได้ช่างเย็บจักรผมช่วยเมีย เย็บสายเฉยๆ
อ๋อช่วยมาเย็บสาย
เย็บสาย
โอเคก็มีประสบการณ์สูงนะแล้วก็แต่รปภไม่มีใครรับไปทำงานใช่ไหม
ก็ เองงานอะไรนะ
รปภได้ทำไหม
ยังไม่ทันสมัครเลยได้งานอะไรก่อน
ไม่ได้สมัครเราได้งานอะไรก่อนก็เลยมันก็เลยไม่ได้ทำเป็นรปภ
ครับ อ่า ก็เลยโชคดีไปเอาไปมากว่าจะได้ออกนี่
เอา
ผู้จัดการก็บอกว่าแล้วแต่ลุงนะ ก็เลยบอกว่า ลุงยังไหวนะสู้นะลุง
อ่า
ก็เลยบอกว่าอ่ะลุงเป้าหมายลุงถึงแค่นี้แล้วลุงพอแล้วแหละ
อืม
เขาก็บอกว่าอะไร
โอเค
ก็
เอาสู้ๆนะ
สู้
วันนี้ขอบคุณ บริษัททวินวันเทสที่จำกัดที่มอบผ้าคลุมซอย Dorco แล้วก็ใบมีดโกนมาให้ช่างใหญ่สถาบันสอนปรมาจารย์ใหญ่ได้มาแบ่งปันให้ลูกศิษย์นะช่างใหญ่ก็จะแบ่งนะครับ แบ่งให้คนละ5 กล่องนะครับคนละ5 กล่อง2 กล่องเอาถุงมาดูหน่อยนะครับแต่นี่ก็ต้องยกผืนให้นะครับให้ทุกคนเขาเอาไป เอาไว้ใช้ในร้านเอาไปต่อยอดแล้วก็ยกมาเลยทั้งถุงเลย เห็นไหมช่างใหญ่ก็เตรียมพรุ่งนี้ก็เตรียมใบมีดโกนไปแจกนะ นักเรียนช่างเห็นไหมใส่แพ็คอย่างดีต้องขอบคุณนะครับคุณ ภัคพรหิรันคตนะ อยู่นู่นยืนอยู่นู่น เป็นคนที่ โสดนะโสด เนี่ย เขาไปแจกคนละชุดคนละชุดนะชุดละ5 กล่องเนี่ยมีพรีเมียมด้วยนะเห็นในกล่องมีพรีเมียมนะครับช่างใหญ่เอาไปแจกนะครับให้ทุกคนได้ใช้นะครับเพราะว่า ไอ้ ทุกคนจะได้รู้นะครับว่ามันดียังไงมันเขาสปอนเซอร์มาก็ต้อง ขอบคุณเขาหน่อยให้เขาให้บริษัททวินวันที่จำกัด เฮงเฮงรวยค้าขายดีๆนะครับก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุน ต่อไป <laughs> ก็ทางบริษัททวินวันที่จำกัดใบมีดโกน Dorco เป็นสปอนเซอร์นะครับให้กับ กลุ่มตัดผมชายและหญิงนะครับ จัดแข่งขันฉลองครบรอบ10 ปีกลุ่มตัดผมชายและหญิง ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับวันที่16 ตุลาคม 2567 นะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตชั้น 4 ฮอนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะแฟนคลับ FC ช่างใหญ่ไป เที่ยวงานไปซื้อของราคาพิเศษและไปถ่ายรูปร่วมกับ ช่างใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ช่างใหญ่ก็เป็นกรรมการ Fast Fade Open นะครับด้วย และก็ใบมีดโกน Dorco นะครับ บังคับให้ใช้ใบมีดโกน Dorco ยี่ห้อเดียวนะครับประเภททรงผมทรง Fast Fade นะครับและ ในงานก็จะมีการเปิดตัวนะครับสมาคมไทยบาร์เบอร์ด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะ สมัครสมาชิก กับสมาคมไทยบาร์เบอร์เนี่ยเดี๋ยวช่าง ประดิษฐ์เนี่ยจะให้ไปสมัครเป็นสมาชิกไทยบาร์เบอร์ด้วยเดี๋ยวจะให้ไป เที่ยวงานแข่งตัดผม ที่จังหวัดนนทบุรีด้วยวันที่16นะ16วันพุธหน้าให้ฟิตร่างกายด้วย
แข่งตัดผมที่ไหนนะครับ
นะครับ นนทบุรีก่อนนะ
ครับ
อยู่ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเดี๋ยวช่างบัณฑิต
แถวแถวไหนล่ะทางท่านวิเศษ
อยู่บางใหญ่ครับ บางใหญ่ซิตี้ อยู่ตรงข้ามตลาดบางใหญ่ซิตี้ครับ
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวจะมีก็จะให้ไปหมดเลยให้ช่างลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นช่างเดียวปาจีนช่างเย่เชียงใหม่นะครับช่าง ประดิษฐ์ให้ไปดูไปเปิดหูเปิดตา นะครับเดี๋ยวจะได้ ตามทัน วงการบาร์เบอร์ซาลอนนะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ